สุดจะทนหลังถูกเตือนอย่าลืมลูกสาวคนโต เปิดบ้านบุ๋มปนัดดา เผยความลับมหาเศรษฐีบินตรงเพื่อขอแต่งงาน ตั้งแต่มีลูกน้อยมักเผยโมเมนต์อบอุ่นในครอบครัวให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับคุณแม่คนเก่ง บุ๋มปนัดดา ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งอวดความมุ้งมิ้งกับสามีก็อต อธิป ขณะช่วยกันเลี้ยงน้องอเล็กลูกชาย ถือเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดก็ทำเอาคุณแม่บุ๋มถึงกับเป็นงง หลังถูกชาวเน็ตเข้ามาเตือน มีลูกชายคนเล็กแล้วอย่าลืมน้องอันดาลูกสาวคนโตนะโดยบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมเขียนข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า งงในงง ทำไมชอบมีคนมาเตือน มีน้องอเล็กอย่าลืมน้องอันดานะ คือนี่งงมากว่าเขามองความเป็นแม่ของบุ๋มยังไง คิดว่าจะไม่ใส่ใจเพราะเห่อคนใหม่ คิดว่าเราเป็นแม่ที่บริหารจัดการไม่เป็น คิดว่าเป็นแม่ที่คิดไม่ได้ หรือแค่สักแต่ว่าจะพูด เหมือนจะหวังดี แต่เขาไม่คิดว่าเราจะรู้สึกแย่แค่ไหนไม่ได้มั่นใจตัวเองมากเกิน จนไม่ฟังใครนะคะ แต่บุ๋มเชื่อว่าบุ๋มรักลูกๆทุกคนมาก รวมถึงลูกบุญธรรมทั้งเก้าคน จนไม่คิดจะปล่อยมือและไม่รักไม่สนใจแน่นอน บุ๋มเชื่อว่าเวลาและรอยยิ้มของลูกๆ คือเครื่องพิสูจน์ว่าแม่คนนี้รักลูกมากแค่ไหน และเหนือสิ่งอื่นใดที่แม่ทำ แม่สู้ทุกอย่างในทุกวันนี้ เพื่อเป็นแม่ที่ลูกๆภูมิใจ ไม่ต้องดราม่ามาบอกแค่นี้แหละแยกย้ายจ้า และเรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้หญิงรุ่นใหม่เลย ที่เก่งทางเรื่องการเรียนและกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองคิด สำหรับบุ๋มปนัดดา ที่ล่าสุดเธอพูดคุยในรายการ Club Friday Show แบบหมดเปลือก ถึงเรื่องราวรักส่วนตัว บุ๋มเผยว่าความรักที่ผ่านมา การเป็นตัวของเขาบางทีมันก็ไปกับเราไม่ได้ บุ๋มนิสัยไม่ดีตรงที่ชอบเก็บทุกอย่าง ไม่พูด จนกระทั่งพอถึงวันหนึ่ง จนถึงจุดที่มันขาด เขาก็เลยมาโทษเราว่า แล้วทำไมเราไม่บอกเขาตั้งแต่แรก เรื่องหนึ่งที่ทำให้เรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้าย ทำไมถึงทำแบบนี้ มันโคตรเสียความรู้สึกแล้วคือเราไม่รู้เลย มันก็เลยจบเลยค่ะ บุ๋มก็ไปนั่งร้องไห้ในสนามบินหลังเครื่องแอร์ใหญ่ๆ ตรงสุวรรณภูมิค่ะ ร้องไห้หนักมาก เราไม่อยากเลิกหรอก แต่เราจะทนต่อไปหรอ คนจะด่าอะไรเราอีกไหม เพราะปนัดดาเจอดราม่าหนักตลอด ช่วงโสดหนุ่มจีบเยอะมาก มหาเศรษฐีมาเต็มเลย จากต่างประเทศ กำลังจะบินมาเพื่อมาขอแต่งงาน